บันทึกความจำ วันนี้ วันที่ 20 สิงหาคม 2535 ก็จะขอบันทึกความจำ เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2535 ทั้งนี้เพราะว่าวันนั้นป่วยมาก จะต้องไปสั่งการให้นายช่างทำมณฑป พระยืน8 ศอก ซึ่งขวัญและอริยา เมื่อวันบริจาคทรัพย์มา100,000 บาท แต่ว่าเงิน100,000 บาทของเธอ ที่ส่งมาให้ ก็เป็นเงินมาก แต่ว่างานที่สั่งทำถึงล้านบาท อันนี้ก็เป็นของธรรมดา ที่ต้องใช้เงินส่วนอื่นเข้าผสม เพื่อเป็นการเจริญศรัทธา วันนี้ก็จะขอทบทวนเรื่องความเป็นมาของวันที่ 19 สิงหาคม 2535 หลังจากกลับไปดูงานแล้วไปสั่งงานเสร็จ ก็กลับมานอนพัก รู้สึกว่างงมากแล้วก็เหนื่อยมาก มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้คงจะทรงตัวไม่นาน มันอาจจะตายเสียภายในไม่ช้านี้ก็ได้ จึงได้รวบรวมกำลังใจ ขึ้นไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้าที่วิมาน ที่บนนิพพาน คำว่านิพพานนี่ใครจะว่าศูนย์ก็เป็นเรื่องของท่าน ถ้าอาตมามีความรู้สึกว่าไม่ศูนย์ แต่ความจริงเรื่องของพุทธศาสนา ถ้าเราจะอ่านกันแต่เพียงหนังสืออย่างเดียว ก็คงไม่เข้าถึงพุทธศาสนาแน่นอนนัก เพราะความเห็นของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ทางที่ดีก็ควรจะค้นคว้าด้วยวิธีปฏิบัติ แนวปฏิบัติมีอะไรบ้างมี4 อย่างคือ1สุขวิปัสสโก2เตวิโช3ชราพิญโย4ปริสัมพิทัปปโต ถ้าเราทำได้ครบทุกอย่าง จะไม่สงสัยในพุทธศาสนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นในเมื่อไปถึงนิพพานแล้วไปนั่งที่ที่เคยนั่ง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงประทับอยู่หลายองค์ นี่ที่เขาว่าศูนย์กันนะความจริงไม่ศูนย์ ไปถึงกราบนมัสการท่านท่านก็บอกว่าคุณ เทวดานางฟ้าพรหมเขาคอยอยู่ที่เทวสภาเต็มหมด ทำไมไม่ไปแวะที่นั่นก่อนกลับไปก่อน กลับไปที่เทวสภาก่อน ที่ได้กราบท่านมาที่เทวสภา ก็ถึงเห็นท่านผู้มีคุณคือบิดามารดาเดิม ครูบาอาจารย์ท่านญาติผู้ใหญ่ท่านผู้มีคุณทั้งหลาย ก็รวมความว่าถ้าปัจจุบัน ก็ถือว่าเทวดานางฟ้าพรหมทั้งหมดมีคุณทั้งหมด ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า งานทุกอย่างท่านช่วยงานทุกประเภท ที่ทำความสำเร็จขึ้นมาได้นี้ก็เพราะอาศัยหนึ่งพระพุทธเจ้า สองพระปัจเจกพุทธเจ้าสามพระอรหันต์ สี่เทวดานางฟ้าพรหมแล้วก็ห้า ท่านย่ากรุณาส่งลูกแก้วมาให้ เจ้าจักรพรรดิวิมาน เจ้าแก้วแก้วเพชรจักรพรรดิก็ตามใจจะเรียก อันนี้หลวงปู่ชุ่มให้ไว้ก่อน แต่ว่าองค์เล็ก ให้อนบไป อนบให้สันไปใช้ในทางที่ผิดกลับไปที่เดิม ต่อมาท่านแม่นำกลับมาให้บอกว่าองค์นี้เป็นองค์เล็กเป็นองค์น้อง ถ้ามีไว้ทั้งสององค์ งานทุกอย่างจะสำเร็จหมดตามความประสงค์ แต่แก้วจักรพรรดินี่ รู้สึกว่าหลวงปู่ชุ่มถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์หนึ่งองค์ใหญ่ และเมื่อกราบท่านเสร็จขอบคุณท่านเสร็จ ก็บอกว่า ตอนนี้ไปอาตมาจะไปนิพพาน มีท่านผู้ใดบ้างจะไปนิพพานอาตมาก็เชิญไปได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิมานหลังใหญ่ ที่พระพุทธเจ้าให้อนุญาตให้ทุกท่านไปพัก ทุกท่านจะไปพักได้ทุกเวลาโดยไม่ต้องมีอาตมานำไป และประการที่สองบริเวณทั้งหมด พอเป็นบริเวณกว้างใหญ่ไพศาลเดินเล่นตามสบาย หลังจากนั้นวิมานของใครวิมานของมัน นั่นคือต่างองค์ต่างก็มีวิมานบนนิพพานอยู่แล้ว ทุกท่านจะไปวิมานของท่านก็ได้ไปเที่ยว จะไปเที่ยวที่วิมานของอาตมาก็ได้ ในเมื่อพูดจบก็ลุกจากที่ เมื่อลุกจากที่แล้วเทวดาพรหมนางฟ้าทั้งหมดก็ตามมา มาถึงก็นั่งที่เดิมนมัสการพระพุทธเจ้าแล้ว เทวดานางฟ้าพรหมทั้งหมด ท่านก็นั่งที่วิมานหลังใหญ่ ความจริงเทวสภานั้นใหญ่มาก แต่ว่าแน่นขนาด วิมานหลังนี้รู้สึกว่าจะเล็กไปหน่อย แต่ก็เป็นสิ่งอัศจรรย์ เมื่อเทวดานางฟ้าและพรหมทั้งขึ้นไป ก็ปรากฏว่าวิมานหลังที่เห็นมันนึกว่าเล็กไปหน่อยขับใหญ่ขึ้นมา เต็มพอดีสำหรับเทวดานางฟ้าและพรหมนั่ง สำหรับวิมานหลังที่อาตมานั่งก็มีญาติผู้ใหญ่ ใกล้ชิด นั่งอยู่เต็ม ก็พอดีหันไปทางขวาเจอโยม ทั้งสองก็โยมผู้หญิงและโยมผู้ชายชาติปัจจุบัน ปกติท่านอยู่ชั้นยามา ท่านนั่งอยู่ด้านขวา ยังถามโยมผู้ชายว่าโยม ขึ้นมาบนสวรรค์ได้ยังไง ถ้าโยมมีบาปมาก เพราะอาศัยความรักลูก เป็นห่วงลูกเกรงว่าลูกจะอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลสี่ข้อโยมครบถ้วน แต่ศีลข้อที่หนึ่งคือปาณาติบาต โยมจับสัตว์น้ำ มาเพื่อให้ลูกกินคือปลา มันก็บาป ถ้าโยมทำไมจึงได้มาสวรรค์ได้ โยมท่านก็บอกว่า เมื่อขณะที่ตอนหนุ่มๆผมทำอย่างนั้นจริง แล้วก็ไม่ค่อยได้เข้าวัด การปฏิบัติในศีลในธรรม ทุกอย่างครบถ้วนเว้นแต่ปาณาติบาต เหล้าไม่กินฝิ่นไม่ฉันบุหรี่ไม่สูบ ทุกอย่างครบถ้วน แต่ถ้าว่า ในตอนแก่ลงมา คุณอยู่ที่วัดบางนมโคก็ดี คุณอยู่ที่กรุงเทพก็ดีฉันมีความห่วงคุณเป็นอันมาก ทุกวันทุกคืนนึกถึงแต่คุณองค์เดียว ว่าอยู่ไกลจากพี่จากน้องจะมีความลำบาก นึกถึงอย่างนี้จนถึงเวลาป่วยยิ่งป่วยก็ยิ่งนึกถึงมากขึ้น เพราะอาศัยนึกถึงคุณอย่างนี้เป็นอารมณ์อย่างเดียวโดยเฉพาะ ที่บรรดาท่านพุทธบริษัท อย่างนี้เขาเรียกสังฆานุสติ คือนึกถึงพระสงฆ์เป็นอารมณ์ พอตายจากความเป็นคน โยมก็ขึ้นมาเป็นเทวดาชั้นยามา แต่ตามปกติเป็นมนุษย์โยมก็ชอบ BooCha พระสวดมนต์อยู่เสมอ วัดจะไม่ค่อยได้ไปก็ไม่เป็นไรแต่ที่บ้านทำ ถ้าถามว่าโยม บนนิพพานนี่โยมมีวิมานหรือยัง โยมก็ตอบว่ามีชี้มือไปด้านขวา วิมานของโยมตั้งด้านขวาวิมานของคุณทางด้านโน้น ก็เหลียวไปดูตามมือของท่านเห็นวิมานของท่านตั้งสวยสดงดงามมาก จึงได้ถามโยมผู้หญิงว่าโยม ในสมัยที่เป็นมนุษย์ เป็นนักบุญชอบ BooCha พระชอบไปวัดชอบฟังเทศน์ ไม่ขาดเกือบจะทุกวันพระ เรื่องเกิดกับบุญเกิดขึ้นอย่างใดก็ตามเป็นสนใจทุกอย่าง เวลานี้โยมอยู่ชั้นไหน โยมผู้หญิงก็ตอบว่าท่านอยู่ชั้นยามาเหมือนกัน แต่ว่าฉันชอบบูชาพระ ทุกๆวันนี้ให้นางฟ้าก็ดีฉันก็ดีจะช่วยกันเก็บดอกไม้ภายในวิมาน เป็นดอกไม้สีขาว ชั้นยามานี่สีขาวหมด แล้วก็นำมาบูชาพระ ถามว่าดอกไม้ที่เก็บมาได้แล้วถ้าเหลือจากการบูชาพระมันไม่เหี่ยวไม่แห้งหรือ เขาบอกมันไม่เหี่ยวไม่แห้ง ถ้าเราไม่ต้องการดอกไม้ก็หายไปไม่ต้องทิ้ง แล้วเราก็ไปเก็บมาใหม่ ทำอย่างนี้ทุกวัน ก็ถามว่าในเมื่อโยมเป็นนักบุญแบบนี้ แล้วก็เวลานี้วิมานบนนิพพานมีที่ยัง ท่านตอบว่ายัง ก็แปลกใจว่าโยมผู้ชายในความจริงเสียเปรียบโยมผู้หญิง เพราะทำปาณาติบาตมาก แต่โยมผู้หญิงนี่ไม่ค่อยได้ทำปาณาติบาตบาปไม่ค่อยได้ทำทำแต่บุญ ทำไมจึงไม่มีวิมานบนนิพพาน ก็ถามท่านว่าพระพุทธเจ้าเทศน์ตั้งหลายครั้งนะโยมจำไม่ได้หรือ ก็บอกว่าจำเหมือนกันแต่มันเพลินความสุข ไม่เคยคิดว่าจะจุติ ไม่เคยคิดว่าจะตายจากนิพพานจากวิมานนี้ นี่ตกที่มันว่ามีความประมาทมาก จึงต้องบอกว่าถ้าอย่างนั้น ก็ขอให้โยมออกมานั่งข้างหน้า ท่านก็มานั่งข้างหน้า แล้วก็บอกท่านบอกว่าให้หันหน้าไปทางพระพุทธเจ้า ถ้าหันหน้าไปทางพระพุทธเจ้าท่านกราบพระพุทธเจ้าแล้ว ตอนนี้ไปองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วหรือสมเด็จองค์ปฐม ก็ทรงเทศ ว่าเจ้าผู้เจริญ เจ้ายังไม่มีวิมานอยู่บนนิพพานใช่ไหม โยมผู้หญิงก็ตอบว่าใช่ ทั้งนี้พระเจ้ามีความประมาทมากเกินไป มีความเพลิดเพลินในความเป็นทิพย์ ถือตัวว่ามีบริวารมาก มีวิมานใหญ่มีความสุข ตั้งใจบูชาพระ แต่การบูชาพระของเธอเป็นการบูชาพระแต่ผิวเผิน เป็นการเข้าถึงพระแบบผิวเผิน ไม่ใช่ลึกซึ้งนัก ฉะนั้นจึงไม่มีวิมานอยู่บนนิพพาน เธอจึงทบทวนเรื่องความเป็นจริงของเธอในสมัยที่เป็นมนุษย์ เธอมีบาปอะไรบ้าง โยมก็ตอบว่ามีบาปหลายอย่าง <coughs> ท่านก็ถามว่าเธอรู้จักนรกไหม โยมผู้หญิงก็ตอบว่าไม่รู้จัก เธอเชื่อไหมว่ามีนรก โยมก็ตอบว่าเชื่อ ถ้าอย่างนั้นเธอจงดูท่านตรัสว่าอย่างนั้นนะ ท่านตรัสว่าถ้าอย่างนั้นเธอจงดู แล้วก็ชี้มือลงเบื้องต่ำเห็นนรกแดงฉานไปหมดมีตั้งหลายขุมมีขุมใหญ่8 ขุมขุมเล็กนับไม่ถ้วนรวมแล้ว400 ขุมกว่า ท่านบอกว่าบาปของเธอที่มีอยู่ตถาคตจะพูดให้ฟัง บาปอย่างนี้ ในเมื่อเธอจุติจากชั้นยามา จะพุ่งเหลาลงนรกขุมนี้ เธอจงดูการลงโทษการถูกเผาไฟ จะมีอย่างนี้ตลอดเวลา ไฟมันลุกโชติช่วงพื้นเหล็กก็แดงฉาน ทั้งหอกทั้งดาบดาบก็ฟันหอกก็แทงค้อนก็ทุบ เมื่อพ้นบาปชุดนี้แล้ว ต่อไปก็จะลงขุมที่สอง ไม่ใช่รับ1 2 3ตามลำดับนรกนะ เป็นขุมที่สองที่ต้องลง เมื่อลงไปแล้วก็ต้องลงขุมที่สาม จากนั้นก็มาขุมที่สี่ขุมที่ห้าลงหลายขุม ถ้าบอกที่เธอ จงจำไว้ว่าถ้าเธอจุติ การที่เธอเกิดมาเกิดนางฟ้าบนชั้นยามานี่เพราะอาศัยบุญเล็กน้อย ที่ชอบการ BooCha พระชอบให้ทานชอบรักษาศีลชอบเจริญภาวนา แต่กำลังใจของเธอไม่มีความจริงจัง ทำตามประเพณีซะส่วนมาก เห็นผู้ใหญ่เขาทำก็ทำกัน จิตใจมีความไม่มั่นคงนัก เพราะอาศัยบุญเล็กน้อยบันดาลให้เธอมาเธอถึงบุญก่อน บันดาลให้เธอมา เกิดบนสวรรค์ชั้นยามา จงอย่าลืมว่าในอีกไม่ช้านัก เธอก็จะหมดบุญ ในเมื่อหมดบุญแล้วก็ต้องลงนรกเธอกลัวไหมโยมก็บอกว่ากลัว ตอนนี้รู้สึกว่าหน้าท่านจะซีดๆผิวพรรณไม่ค่อยผ่องใส เขากลัวนรก องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาองค์ปฐม ทรงตรัสว่าดูก่อนหญิงผู้เจริญ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันตถาคตจะ แนะนำให้ตัดนรกดีไหมเอาไหม ถ้าปฏิบัติได้นับแต่นี้ไปเธอจะไม่ลงนรก จะไม่ต้องเกิดเป็นมนุษย์ ไม่ต้องเกิดเป็นเทวดานางฟ้าเป็นพรหมจะมานิพพานเลย ความเป็นมนุษย์เธอก็เต็มไปด้วยความทุกข์ ทรัพย์สินที่หามาได้มันก็ไม่ค่อยจะพอใช้ ตัวเองน่ะเหลือใช้แต่ลูกๆบ้างเพื่อนบ้านใกล้เคียงบ้างมาช่วยกันใช้ เธอก็มีแต่ความหนักใจความเป็นมนุษย์มีความแก่เป็นประจำ เธอก็ไม่นึกถึงความแก่ ความเป็นมนุษย์มีความป่วยเป็นประจำ เธอก็ลืมนึกถึงความป่วย ความเป็นมนุษย์ต้องมีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นประจำที่พ่อตายแม่ตายพี่ตายน้องตาย ลูกตายหลานตายเห็นอยู่เสมอแต่เธอไม่เคยนึกว่าจะตาย อาศัยที่เป็นคนประมาทในสมัยที่เป็นมนุษย์ มาเป็นนางฟ้าก็มาเป็นนางฟ้าประมาท เพลิดเพลินในทิพยสมบัติมากเกินไป มีวิมานหลังใหญ่ มีบริวารมากมีความสุขไม่มีการงาน ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จด้วยความเป็นทิพย์มีความสุขมากเพลินไป จนลืมนึกถึงความตายจากความเป็นนางฟ้า เมื่อตายจากความเป็นนางฟ้าเมื่อไรต้องลงนรกเมื่อนั้นตอนนี้ไปตถาคตจะแนะนำว่าถ้าเธอปฏิบัติได้จะไม่ต้องลงนรกต่อไป บาปทั้งหมดจะไม่ให้ผล จะมีอย่างเดียวคือก้าวเข้าสู่พระนิพพาน ถ้าเธอตัดสินใจได้ตามนั้นวิมานจะปรากฏบนนิพพาน แล้วหลังจากนั้นท่านก็เทศ ว่าข้อที่หนึ่ง จงคิดไว้เสมอว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง การเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมจะไม่มีอายุอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย สักวันหนึ่งข้างหน้าเราจะต้องตาย คือที่เรียกว่าจุติ ศัพท์ชาวบ้านเขาเรียกว่าตาย เธอเข้าใจไหม แน่ใจไหมว่าต้องจุติ โยมก็ตอบว่าแน่ใจเจ้าค่ะ ว่าจุติแน่แต่ไม่รู้เวลาเอามาถ้าบอกใช้ได้ ให้มั่นใจว่าจะสักวันหนึ่งข้างหน้าจะต้องจุติ วิมานหลังที่เธออยู่บริวารทั้งหมดจะหายไป สมบัติปัจจุบันจะไม่มีสำหรับเธออีก เหมือนกับสมัยที่เป็นมนุษย์ สมัยที่เป็นมนุษย์เธอสะสมทรัพย์สมบัติไว้มาก แต่ว่าเธอตายจากความเป็นมนุษย์แล้วคนอื่นเข้ามาปกครอง เวลานี้สมบัติเป็นชิ้นเป็นท่อนเป็นตอน จากชิ้นใหญ่เป็นชิ้นเล็ก บางชิ้นก็ถูกขายไปบ้างเธอก็ไม่สามารถจะห้ามปรามเขาได้ เธอเหน็ดเหนื่อยมากชั้นใด เพราะทรัพย์สมบัติแต่ทรัพย์สมบัติส่วนนั้นเธอก็ไม่สามารถจะปกครองจะระวังได้จะรักษาได้ ข้อนี้ชั้นใด ขอเธอจงนึกว่าสักวันหนึ่งข้างหน้า วิมานที่สดสวยงดงามของเธอ บริวารของเธอร่างกายเป็นทิพย์ของเธอจะสลายตัวนั่นคือตาย โยมบอกท่านถามว่า นึกออกไหมและมีความมั่นใจไหม โยมก็ตอบว่ามีความมั่นใจเจ้าค่ะ คราวนี้แม่มั่นใจแล้วว่าต้องจุติ เพราะเทวดานางฟ้าพรหมเคยจุติให้เห็นอยู่เสมอ แต่ก็ไม่เคยคิดว่าตัวจะต้องจุติ เวลานี้คิดแล้วเจ้าค่ะ ท่านถามว่าเธอมั่นใจหรือ ก็เธอก็ตั้งก็ตอบว่ามั่นใจเจ้าค่ะ ต่อนนี้ไปเธอจึงกลับใจเสียใหม่ การบูชาพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ที่เธอทำอยู่เป็นของดี แต่ว่าความมั่นคงยังมีน้อย ยังมีความเคารพตามแบบฉบับเป็นประเพณีนิยม หลังจากนี้ไปจงตัดสินตัดกำลังใจ ว่าเราจะมีความเคารพในพระพุทธเจ้าอย่างยิ่ง เคารพในพระธรรมอย่างยิ่ง เคารพในพระอริยสงฆ์อย่างยิ่ง นั่นหมายความจิตเราจะไม่ปล่อยพระพุทธเจ้าไม่ปล่อยพระธรรมไม่ปล่อยพระอริยสงฆ์ จิตจะจดจ่ออยู่ที่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ตามปกติ ท่านถามว่าเธอทำได้ไหม โยมก็ตอบว่าทำได้แล้วเจ้าค่ะ เวลานี้มีความมั่นใจว่าอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้า ต่อหน้าพระปัจเจกพุทธเจ้าต่อหน้าพระอริยสงฆ์ และต่อหน้าเทวดาพรหมทั้งหมด ทุกอย่างมีความมั่นใจหมด พระเจ้าก็ถามว่าเธอต้องการมานิพพานไหม ท่านก็ตอบว่าต้องการอย่างยิ่งเจ้าค่ะ ที่แรกไม่เคยรู้เลยว่านิพพานมีอยู่ ท่านก็ถามว่าลูกชายของเธอพาเทวดานางฟ้าพรหมมาอยู่เสมอ ทำไมจึงไม่ตามมา ไม่อยากจะไปไหน มีความสุขกับวิมานมีความสุขการบูชาพระ เวลาบูชาพระแล้วไม่อยากเลิก นั่งอยู่ข้างหน้าพระ ท่านบอกว่าที่หลังเอาใหม่ <coughs> นั่นมันกายนั่ง ตอนนี้ต้องเอาใจนั่งไว้ที่พระ กายก็นั่งจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินก็ได้แต่ใจนั่งไว้ที่พระ ใจนึกถึงพระพุทธเจ้าใจนึกถึงพระธรรมใจนึกถึงพระอริยสงฆ์ไว้เป็นนิจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะทำ เราจะนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ก่อนเธอทำได้ไหม โยมก็ตอบว่ามั่นใจแล้วเจ้าค่ะ ต่อไปท่านก็บอกว่าศีลห้า เธอสามารถรักษาได้ไหม โยมก็กลับนึกถึงว่าความเป็นมนุษย์ ว่าศีลห้าบางสิกขาบทบกพร่องเจ้าค่ะ สมเด็จองค์ปฐมจึงตรัสว่านี่เธอ ฉันถามในฐานะที่เธอเป็นนางฟ้านะ ไม่ได้ถามถึงในความเป็นมนุษย์ เวลานี้ความเป็นมนุษย์หมดไปแล้วไอ้เรื่องบาปประเภทนั้นไม่ต้องคิดถึงมัน เวลานี้เราไม่มีบาปจะทำ มีทำอย่างเดียวคือบุญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทวดานางฟ้าชั้นยามา ได้เปรียบกว่าชั้นอื่นนอกจากชั้นดุสิต นั่งบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลตลอดเวลา ถ้าท่านก็ถามว่า เธอมีความมั่นใจไหมว่าจะรักษาศีลห้าได้ครบ โยมก็นิ่ง ถ้าบอกหนึ่งปาณาติบาตการไม่ฆ่าสัตว์เธอทำได้ไหม โยมนิ่งประเดี๋ยวตอบว่าได้เจ้าค่ะ สองอทินนาทานการไม่ลักทรัพย์ทำได้ไหม เธอก็ตอบโยมก็ตอบว่าทำได้เจ้าค่ะ สามกาเมสุมิจฉาจาร เธอจะไม่ละเมิดความรักของบุคคลอื่นทำได้ไหม ก็ตอบว่าได้เจ้าค่ะ สี่มุสาวาทจะไม่กล่าวเท็จทำได้ไหม ท่านก็ตอบว่าได้เจ้าค่ะ ห้าสุราและเมรัยเราจะไม่ดื่ม ทำได้ไหม เมื่อตอบทำได้เจ้าค่ะแต่เฉพาะอย่างยิ่งสุราและเมรัยการพนัน ในสมัยที่เป็นมนุษย์ก็ไม่ทำอยู่แล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็บอกว่าความจริงการเป็นเทวดานางฟ้าและพรหม การมีศีลห้านั้นมันปกติอยู่แล้ว การฆ่าสัตว์ไม่มีสัตว์จะฆ่า ใครขโมยทรัพย์ไม่มีความจำเป็นจะขโมย ถ้ามันไม่ใช่ทรัพย์สินของเราเราเอามาไม่ได้ เพราะที่นี่มีแต่ความเป็นทิพย์ ความรักในระหว่างเพศก็ไม่มีไม่มีการยุ่ง การพูดมุสาวาทก็ไม่มีไม่มีความจำเป็นการดื่มสุราเมรัยก็ไม่มีไม่มีจะดื่ม ก็ลงความการเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมมีศีลบริสุทธิ์อยู่แล้ว ตอนนี้ไปเธอยังตัดใจ ทำลายอวิชชาคือความโง่ เธอนึกว่ามนุษย์โลกดีหรือไม่ดี โยมก็ตอบว่าไม่ดีเจ้าค่ะ ท่านถามว่าไม่ดีเพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งเกิดแล้วก็แก่สองมีการงานสามมีการป่วย สี่มีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ห้ามีความปรารถนาไม่สมหวัง หกต้องตาย ตายแล้วก็ไม่สามารถจะนำทรัพย์สมบัติที่หามาได้ติดตัวไปได้ ถ้ามีความเป็นมนุษย์ก็วุ่นวายในการงานมีความเหน็ดเหนื่อยอยู่เสมอ เหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจ ถ้าบอกก็ถูกแล้ว เธอต้องการเป็นมนุษย์อีกไหมจงบอกไม่ต้องการเจ้าค่ะ การเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาเป็นพรหมจะต้องจุติ เธอต้องการอีกไหม โยมก็ตอบว่าไม่ต้องการเจ้าค่ะ ถ้าการมาอยู่ที่นิพพานนี้ไม่มีการไปไหนไม่ต้องจุติ ไม่มีการป่วย ไม่มีกิจการงานใดๆอะไรก็ตามถ้ามันเป็นความเหมาะสมมันจะปรากฏของมันเอง โดยที่เราไม่ต้องจับโดยที่เราไม่ต้องนึกเธอต้องการไหมถ้าต้องการเจ้าค่ะ นี่ท่านก็บอกว่าเธอนั่งนิ่งสักเดียวนั่งตัดสินใจ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้จะทำได้ไหม เดี๋ยวก็นั่งนิ่งๆสักอึดใจหนึ่งก็ลืมตาขึ้นมา บอกตัดสินใจได้แล้วเจ้าค่ะ พร้อมแล้วที่จะมานิพพาน ร่างกายในความเป็นทิพย์จะจุติเมื่อไรนั้นไม่เสียดายจะมานิพพานท่าเดียว ขออย่างเดียวคือมานิพพาน พระพุทธเจ้าแต่บอกก็จบแค่นี้ พอบอกว่าจบแค่นี้วิมานก็ปรากฏทันทีท่านชี้ให้ดู ให้ด้านขวามือของท่านท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ ว่าโน่นวิมานของเธอปรากฏแล้ว สวยสดงดงามอย่างยิ่ง ฉันหลานหญิง คือพรทิพย์กับพวงทิพย์ พาย่าไปชมวิมานที่ ท่านก็บอกว่ายังไม่ไปเจ้าค่ะ ถ้าพระพุทธเจ้ายังอยู่ที่นี่ยังไม่ขอลุกไปก่อนอาราบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เวลามันหมดพอดี ก็เป็นว่าหลังจากนั้นไปพระพุทธเจ้าก็เสด็จกลับ เทวดานางฟ้าและพรหมทั้งหมดต่างคนต่างก็มาลา แยกย้ายไปสู่วิมานของตนในนิพพาน แต่ว่าที่ยังไม่มีวิมานก็ยังมีอยู่ก็กลับที่เดิม ที่ยังไม่มีก็บอกว่าตั้งใจจะต้องปฏิบัติให้ได้ตามที่พระเจ้าสอนอย่างเมื่อกี้นี้เป็นของไม่ยาก ต้องพยายามจะมีวิมานให้ได้ อรบรรดาท่านหลายหมดเวลาแล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังผู้อ่านทุกท่านสวัสดี